และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันแห่งการอำลาสถานที่อันเป็นที่รักของชาว Free Fire เป็นอย่างยิ่ง คุณยังจำได้หรือไม่ในวันที่มันมาครั้งแรก พวกเราต่างตื่นเต้นกับระบบนี้เป็นอย่างมาก ถึงแม้ในวันที่มาครั้งแรกนั้นโซนฟรีสไตล์จะคับแคบเป็นอย่างมากมีรถไฟด้วย แต่เราก็ตื่นเต้นในการพบปะผู้คนหาเพื่อนใหม่ๆนั่นเอง ต่อมาก็ได้มีการ renovate ใหม่ ถอดรถไฟออกเอาดินถมที่สร้างสนามแข่งรถนั่นเอง และหลังจากนั้นโซนฟรีสไตล์ก็มีการพัฒนามากขึ้น ปรับเปลี่ยนหลายอย่างมีการเพิ่มเปียโนเพิ่มรถต่างๆ ต่อให้พัฒนามากแค่ไหน แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยก็คือ พื้นที่บริเวณนั้นก็ยังคงเป็นพื้นที่เดิม ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม แต่ครั้งนี้นั้นมันต่างออกไป เพราะรอบนี้นั้นเราต้องย้ายไปที่ใหม่ เราย้ายไปยังลอสแซนโตส ซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาอำลาเพื่อนเก่า เราจะเล่นโซนฟรีสไตล์เก่าเป็นครั้งสุดท้ายในช่องของผมนะครับผม จริงๆแล้วผมก็แค่หาข้ออ้างลงคลิปดองเฉยๆครับผม เพราะว่าถ้าเกิดมันอัปเดตไปปุ๊บ และผมยังลงคลิปที่เป็นโซนฟรีสไตล์เก่าอยู่เดี๋ยวน้องๆจะหาว่าพี่มึงลงคลิปดอง เลยเป็นที่มาของคลิปนี้เองนะครับผม เฮ้ย คุณหมอครับ ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาคุณหมอครับ ว่ายังไงล่ะพ่อหนุ่มนักรัก คือแบบช่วงนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับผม ผมนอนไม่หลับเลยคุณหมอ อาการเป็นยังไงไหนบอกหมอซิคือแบบอยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ ให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ๆก็มีเรื่องเธอรบกวนหัวใจ นี่มันหมายความว่าไง ที่ผมเป็นเนี่ยคุณหมอ ผมเป็นอะไรครับคุณหมอฮัลโหลเดี๋ยวหมอครับหมอไอ้หมอ ทำไมกันมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันทำไมฉันถึงนอนไม่หลับกันมันเกิดอาการตุ้มๆต่อมๆในหัวใจมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่ให้ตายเถอะใครก็ได้บอกฉันที มันเกิดอะไรขึ้นไอ้หมอนั่นมันเป็นอะไรนะ มันตะโกนอยู่ในข้างบนนะผู้ชมนายโอเคไหมนะเพื่อนโดดอะไรอย่าพึ่งจะตายเดี๋ยวถ้าโดดจากความสูงระดับนี้ฉันน่าจะถามแต่ว่าจะตายไหมนะ แต่บอกเลย ฉันน่ะถึงจะตายก็ไม่เสียชีวิตฉันจะไม่ตกเป็นทาสรักของเธอหรอกนะ เพราะว่าตัวฉันน่ะพร้อมตายแบบสุดๆฉันพร้อมตายมากๆพร้อมสุดๆฉันพร้อมตายมากๆพร้อมสุดๆเฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ได้นะพี่ชายอย่าพึ่งโดดลงมานะพี่มีอะไรเขาก็พูดเข้าใจก่อนพี่อย่านะอย่ากระโดดฉันเตรียมตัวเตรียมใจมานานพอแล้วฉันจะกระโดดลงไปแล้วนะ กระโดดแล้วนะ เฮ้ยเขาตะโกนอะไรนะ
กระโดดแล้วนะ
มา ยกระโดดลงมาเฉยเลย อะไรวะเนี่ย ตายไปนะไอ้บ้าเอ้ยทำไมวันนี้กูต้องมาเห็นอะไรแปลกๆด้วยวะเนี่ยให้ตายเถอะ ผมรู้สึกได้นะผมว่าพลังที่แท้จริงของผมนั้นได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วผมฮาคิราชัน เฮ้ยไปไหนกันไปด้วย <laughs> รอด้วยนี่พวกเธอตั้งม็อบกันใช่ไหมเนี่ยบอกก่อน ทำอะไรอะ <laughs> มีคนสงสัยผมเลยมันรวมกันทำไมตรงนี้วะเนี่ยผู้ชม เอ้ยเอาเฮ้ยตายไปหนึ่ง ไม่นะ หายไปแล้วหนึ่ง เอาตายสอง สามสี่ <laughs> เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ห้าเอา นี่มาอะไรงงไปหมดแล้วเอ้ยเอาหก เธอจะไม่ตายใช่ไหม เอา <laughs> เจ็ด <laughs> อย่าบอกนะผมผู้ชมครับผมว่าฮาคิราชันของผม ได้เกิดขึ้นมาแล้ว ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดบาร์บี้ให้ได้เลยเย้อะไรวะ คุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวผมให้ดูอะไรดูนี่นะฮะ <laughs> ผมเห็นคนว่างในโซเฟียตายเขาเรียงรถสวยมากครับผมนี่ต้องว่างขนาดนี้เนี่ยถึงขนาดเอารถมาตั้งเรียงๆกันเนี่ยเฮ้ยแล้วมอไซค์ล่ะเฮ้ยมอไซค์ยังไม่มีนี่หว่ามอไซค์ไปไหนวะแต่เห็นแบบนี้นะครับผมเลือดในตัวเกรียนผมพุ่งพล่านผมจะมาทำลายผลงานของเขาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมฮะความยาวระดับนี้ผมบอกเลยเลี้ยงใหม่จัดไปกดรีไปบาร์บี้คนเร็วมาแล้วกลับไปเลี้ยงใหม่อีกรอบไป <laughs> เปล่าประโยชน์น่าจะทำลายให้หมดเลยความฝันของพวกเธอน่ะ จงกลับไปเลี้ยงใหม่ตั้งแต่ต้นซะ เย้ เรียบร้อยครับผมหมดเกลี้ยงฮะผมละคือพ่อบาร์บี้เป็นคนใจร้ายยังไงล่ะ เอ้าเขาเลี้ยงใหม่เหรอ <laughs> ผมรู้สึกผิดเลยที่ไปทำลายของเขาผมคิดว่าเขาจะกดออกแต่เขากลับมาต้องเลี้ยงใหม่นี่ผมคงเป็นตัวร้ายในสายตาพวกคุณแล้วสินะเนี่ยไม่นะหลังจากการกระทำอันต่ำช้าของผมที่ผมได้ทำกับเขาไปมันไม่อาจสั่นคลอนสาวน้อยผู้นี้ได้เลยเราไม่อาจรู้เหตุผลถึงการกระทำของเขาว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดนี้เขาทำไปเพื่ออะไรเขาทำสิ่งนี้ไปแล้วเขาจะได้อะไรแล้วไอ้นั่นมันเอารถไปได้ <laughs> มึงอย่าไปขัดขวางเขาสิเขาเลี้ยงรถอยู่ กลับไปดูเลยเขาเลี้ยงรถอยู่เห็นไหมครับผมเขาหารถไม่เจอคุณผู้ชมฮะ <laughs> น่าสงสารน้องเอารถกลับมาคืนน้องเดี๋ยวนี้เลยนะ น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> จนกระเด็นอีกอะไรวะได้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เขาก็ยังคงทำมันให้สำเร็จ แม้มันจะยากเพียงใด เขาจะผ่านมันไปให้ได้ นี่สินะ พลังของวัยรุ่นหนุ่มสาวทำไมถึงเป็นพลังวัยรุ่นหนุ่มสาวใช่ไหมล่ะครับผม แน่นอนฮะ คุณผู้ชมครับผมตอนนี้น้องไม่ได้เรียนคนเดียวแล้วนะครับผม เกิดความร่วมแรงร่วมใจฮะ ตอนนี้มีพี่ชายคนหนึ่งมาช่วยด้วยนะครับผมฮะ สู้เขานะคนทางบ้านดูอยู่ ขวาขวา <laughs> ขวาขวาโอเค น้องถอย น้องปิง <laughs> น้องปิง คนทางบ้านลูบหัวแล้วบอกสู้ๆทุกคนแล้วตอนนี้นะคุณน้องๆต้องทำได้ เอาเลย อย่างนั้นล่ะ และนี่สินะครับผมคือสิ่งที่เขาเรียกว่าน้ำใจไมตรี เราไม่สามารถเห็นอะไรแบบนี้ได้ทุกวันนะครับผม การเห็นความร่วมแรงร่วมใจของคนในสังคม ผิวเผินอาจจะหาดูได้ยากจริงๆนะครับผม แต่ทั้งสองคนนี้ทำให้ผมได้รู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นมีจริง น้ำใจไมตรีมีจริง หนุ่มสาวเหล่านี้คือความหวังของประเทศไทย หากคนในประเทศของเราร่วมแรงร่วมใจกันแบบนี้ทุกคน ก็ดีสินะครับผม ผมรู้สึกเสียใจมากจริงๆกับการกระทำที่ผมทำไปเมื่อตอนต้นคลิป แต่น้องไม่อาจจะด่าผม น้องให้อภัยผม ทั้งๆที่ผมไปทลายสิ่งที่น้องเขาทำลงไป และณบัดนี้ผมคงทำได้แต่นั่งมอง ดูความสำเร็จของน้องเขา สู้ๆนะ พวกเธอทำมันได้ เก่งมาก ไอ้เต้าทั้งสอง <laughs> ไอ้เต้าด้วยนะนี่คุณผู้ชม จะเสร็จแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง เย้ เสร็จแล้วฮะ เก่งมาก คุณผู้ชม ปรบมือ อ้าว ยังถอยอีกเหรอ ถอยอีกเหรอ ได้เหอะ พอแล้ว เก่งมาก คนเก่ง เก่งมากเลย ในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จนะครับผม ผมจะไม่แกล้งเขาเลยนะครับผมฮะ เก่งสุดๆไปเลยเธอ น้องตั้งใจมาก คนดูก็คิดว่าแบบในที่สุดก็เสร็จสักทีใช่ไหม เก่งมากฮะ เก่งมาก เฮ้ย ขำด้วยนะ ที่ผมไปเกรียนเขานะครับผม เขาก็ไม่โกรธผมไม่ได้จริงๆ ในที่สุดเธอก็ทำได้ เราเฝ้ามองเธอ ทุกคนเฝ้ามองเธอ เก่งมากๆเลย คนเก่ง เอาจริงๆผมก็อยากรู้เหตุผลเหมือนกันนะครับผมว่าเขาทำไปทำไมวะ อ่ะ ผมจะลองถามดูแล้วกันนะผมเผื่อจะเป็นเหตุผลที่ลึกซึ้งและกินใจนะครับผม เลียงรถทำไม ฉันรอคำตอบจากเธอนะสาวน้อย คำตอบของสิ่งที่เธอทำมันมีความหมายกับใครหลายคนที่ดูคลิปนี้อยู่มาก แสดงถึงความเมตตา ความพยายามหรือไม่รู้ โอเค โอเค โอเคครับผม นี่ผมคงจะคาดหวังกับเหตุผลมากเกินไปใช่ไหมเนี่ย ให้ตายเถอะ เอาเป็นว่าคลิปจากลาโซน Free Fire เก่าก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ซึ่งก็หวังว่าทุกคนจะชอบในโซนฟรีสไตล์ใหม่เนาะ ซึ่งโซนฟรีสไตล์ใหม่เนี่ยมันใหญ่ขึ้นประมาณ 2-3 เท่าเลย ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดมันใหญ่ขนาดนั้นนะครับผม แต่รับจำนวนคนเท่าเดิมเนี่ย มันอาจทำให้โซนฟรีสไตล์เงียบเหงาไปกว่าเดิมก็ได้นะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่า GM จะเพิ่มจำนวนคนในโซนฟรีสไตล์ขึ้นหรือเปล่า หากเพิ่มจริงนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะดีเลยเนาะ เพราะถ้าเกิดมันใหญ่มากหากเดินกันประมาณ 10 คน 11 คนอะไรเงี้ย ผมว่ามันหากันเจอยากอย่างหนึ่งก็คือ ไม่คุ้มนะครับผมที่จะสร้าง map ใหญ่ขนาดนั้นนะครับผม เอาเป็นว่าทุกคนน่าจะปรับตัวกับโซนฟรีสไตล์ใหม่ให้ได้นะครับผมอะแรกๆอาจจะไม่ชินอาจจะไม่ชอบแต่ว่าก็ ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงแล้วกันนะครับผมอะเผลอๆอาจจะแบบดีกว่าเดิมก็ได้เพราะว่ามันสวยขึ้นเนาะมันใหญ่ขึ้นด้วยกินสเปคมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับผมอะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับผมบ๊ายบายฮะไปแล้วฮะบ๊ายบาย จุ๊บ <laughs> ใจเย็นก่อนมึงเอากันตรงนี้เลยเหรอเฮ้ยประเจิดประเจ้อเกินไปแล้วนะ <laughs> รับไม่ได้เลยอะไรวะเนี่ยกูดูอะไรอยู่เนี่ยให้ตายเถอะหนังสดเหรออีหยังวะดิ ผู้ชมฮะ <laughs> โคโน่มากางมุงให้ด้วยครับผม <laughs> สงสัยกลัวยุงกัดนะครับผมนี่ด้วยความเป็นห่วงหรือไงนี่ไอ้บ้าเอ้ย